สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เอาล่ะแค่ดาวคุกกี้กี่ชิ้นแค่ดาวสองชิ้นนะ
ฉันขอสักสองนะได้เร็ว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 ก็ดีนะหนังจะเริ่มแล้ว
อ่าสองโอเค หนังโอเคโอเคหนังที่นายให้ดูวันนี้หนังเรื่องอะไรเนี่ย
มันเป็นหนังผีอ่ะมันชื่อเกี่ยวกับยายอ่ะ
อ่ะเก็บแล้วใช่ไหม ยายเหรอยายยายผีบ้าปะเนี่ยอ่าลอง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 
ใช่ ใช่มันชื่อแกชื่อชื่อหนังชื่อแกนนี่
อ่าลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันอ่ะอุ้ย อุ้ยน่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยไอไอคนเนี้ยเหรอผีไอเนี้ยนะ
ใช่ปะ เออ
ที่เป็นยายอ่ะโอ้ยผีจริงด้วยว่ะโอเคงั้นดูให้จบก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่นี่แหละ
เอ้ยโอเคปิดเลยหนังจบสักทีอุ้ยน่ากลัวว่ะเนาะ
อืม โคตรน่ากลัว
มันโดนไล่ตรงไล่ตามอะไรเงี้ยเนาะน่ากลัวจริงโอ
ใช่ โดนฆ่าในต้อนท้ายโคตรน่ากลัว
ใช่โอ้โหน่ากลัวว่ะหวังว่าชีวิตจริงจะไม่มียายหน้าตาอย่างนี้อยู่อยู่บนโลกเราเนี่ยแกนนี่เนี่ย
ยายยายยายหัวโล้นไม่น่ามีงั้นหรอกว่ามันแค่ในหนัง
เออยายหัวโล้นกล้ามโตด้วยโถเอ้ย
เออไป
ใจโคตรเกเรเลยงั้นเออวันนี้เรายายนอนกินด้วยกันนะฉันกินหมดอ่ะฉันฝากด้วย
ได้ได้ได้
งั้นเรายายแค่นี้เนาะฝันดีครับจะฝันดีฝันดี
ได้นอน เออนายนอนห้องเดียวกับฉันโอ๊ย
อะไรเนี่ยแกจะตีตูดฉันทำไมเนี่ย
ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันมันไปนายอยากอยากตีตด
เข้ามานอน ไปรอแล้วไว้เจอกัน
อ่า เออเจอกัน
เฮ้ยเคียนายเลิกดูหนังได้ยังเนี่ยฮะไปปิดเสียงนี่แกนี่อ่ะไปปิดเสียงข้างนอกนี่เร็ว
เออ ไม่ ไม่ได้ดูกูนอนกับมึงเนี่ย
ไม่ดูอะไรเตือนนายเปิดหนังทิ้งไว้อ่ะไปปิดข้างนอกนี่ฉันนอนไม่หลับเนี่ยเสียงมันดังไปปิดดิเสียงยายอะไรไม่รู้เนี่ยข้างนอกเร็วคนเขาจะหลับจะนอนเลยนอนต่อเลย
เออ เออ ได้ได้ เดี๋ยว
อะไรอีก
แต่เบะ ไปเพื่อนหน่อยได้ไหมเมื่อกี้เหมือนฉันตาฝาดฉันกลัวยังไงเลย
โอ้ยไปก็แค่ไปปิดหนังมันก็จะจะ อ้า เคียเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ฉันรู้สึกว่าเมื่อกี้เราโดนแกนนี่ไม่หรอวะเคีย
โอ้
เสียงอะไรอ่ะกระดิ่งอ่ะ
เสียงกระดิ่งอะไรวะ
ไม่รู้แฮะแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยเคีย
เออมันมันไม่ใช่บ้านแล้วนี่
นี่ไม่ใช่บ้านใช่เหมือนในหนังเลยนี่ฉากเนี้ย ข้างในก็ต้องต้องเป็นบ้านของไอ้ยายบ้านแน่ๆเลย
งั้นเรา เราต้องไปข้างในก่อน งั้นเรางั้นเราออกเอามา
ออกไม่ได้เคียไปเร็ว ฉันว่าเราอยู่ในโลกของความฝันแน่เรามีเสียงกระดุงกระดิ่งกระดิ่งเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ลองแล้วก็ลองเปิดไปไหมก็
ชัดเจนเลย ฉากบันไดบ้านยายไอ้บ้านนั่นนี่
เออใช่เลยว่ะ
จำได้เลยฉากอย่างนี้เลย
จะเปิดประตูไปก่อนเผื่อเผื่อไว้วิ่งออก
โอ้ยแสดงว่าชิบหายแล้ว
แต่แต่ไม่หลังหลัง
เฮ้ยตกใจอ้าเราไม่บอกล่ะเราไม่บอกล่ะ
เออ ก็บอกแล้ว
เฮ้ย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 
เดี๋ยว เดินออกไปเลย
โอ้ยทำไมเราไม่ออกทางนู้นอ่ะออกทางที่เรามาไงเคฮะไปเร็ว
เฮ้ยโอเค
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยออกทางเดิมมาเคฮะเจอกันฉันออกกันเจอกันเด้อ
โอเค เออ
ไอ
ฉันกำลังไป
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เอาเอาตันตัน
เอ้ยหนีแล้ว หนีแล้ว
ก็บอกโอ้เจ็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยประตูนี้เปิดอยู่ปิด
ปิดปิด
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกอ้าเฮ้ยเฮ้ยลงมาข้างล่างเร็วลงมาเฮ้ย
เออ มาแล้ว
เฮ้ย
นายอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่หลังบ้านหมาบ้านที่นายออกตรงกระจกเมื่อกี้
นั่นนี่นายใช่ไหม
ชิบหายแล้วโอเคเราขึ้นไป
มามา
โอเคโอ้ย
โอเค
เฮ้ยนายนายนายฉันฉันฉันดูหนังเรื่องนี้ฉันยอมรับเลยตอนที่เราดูกันอ่ะฉันหลับอยู่แต่นายพานำหน่อยเราจะผ่านบ้านหลังนี้ไปได้ไงหนังดูตามหนังเอาเอาแบบตามหนังเลยที่นายเห็นอะ
อ้าว ตามหนังเลยนะ
เออ
ฉันจำได้ว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เราต้องลงไปข้างล่างไปที่ห้องอันนี้
ลงไปข้างล่างเหรอห้องอะไรฉันยอมรับเลยตอนที่เราดูกันอะฉันหลับเว้ยฉันฉันไม่ค่อยอยากดูหนังพวกนี้ฉันกลัว
ห้องแจ้ โอ้ ไอ้กูกูก็ว่าตอนกูคุยไม่มีใครคุยกับกู
เออ ไหนให้เราหาอะไร
หากุญแจกุญแจมีไหม
หากุญแจเพื่อเปิดประตูเหรอไปด่านต่อไปใช่ปะเหมือนในหนังใช่ไหม
ใช่ลงข้างล่าง ใช่ใช่มาในหนังเลย
เออแต่ตรงนี้มีทางอ่ะมีท่ออะไรไม่รู้อ่ะ
มีเหรอ
เออเหมือนจะไม่มีอะไรนะเหมือนลงไปข้างล่างต่อไหม
โอเคลงไปลงไปก่อน
โอเคทางนี้เฮ้ยตกใจโอ้ย
อะไร อะไร
โอ้ยผีดิตกใจ
กูกู
เออ
กูกูบริโอหนีแล้ว
ทำไมขึ้นอ่ะไม่ลงเหรอ
ไม่จะฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันลงมาหาทางอื่นก่อน
หากุญแจเร็วหากุญแจเร็ว
เฮ้ยนี่ไงทางที่ไปต่อแต่ว่าเราต้องไปหากุญแจ
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ทางลง ทางไปต่อกุญแจ
นี่นี่ไง
ไหนมันจะมี
นี่ไง
อ๋อมีประตูจริงด้วยวันที่นายเออว่ะนายดูจริงนี่ว่ะ
นายฉันอยู่ไงก็ว่าตอนกูคุยแล้วไม่คุยกับกู
ฉันตอนแรกฉันก่อนก่อนก่อนที่ฉันเจอมันอ่ะฉันเห็นอุ้ยเสียงยายแกรนนี่ดีไหม
ใช่เมื่อกี้แกนี่มันดักทางนั้นแหละแปลว่ากุญแจอยู่ทางนั้นเว้ย
อุ้ย ใช่ ใช่ใช่ใช่เสียงมันมาเรื่อยมันอยู่ทุกที่ในบ้านหลังนี้เลยอ่ะ
งั้นเราต้องคุยกันว่าเราจะ
ไม่มีมี
ล่อมันออกมาแล้วนายก็แปลกุญแจ
กุญแจเหรอตรงเมื่อกี้นะฉันเห็นทางมันฉันเห็นมีทางลงด้วยนะเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยตกใจ
ทางไหนวะลืมละ เอาเอางั้นนายล่อมัน
เออ เออ
ได้เดี๋ยวฉันแปลกุญแจก่อน
ไม่เอาไปด้วยไม่เอาไม่รอดไม่รอดไม่รอดไม่เอาไม่อยากตายคนเดียวเพื่อนฉันจำได้ว่าหนังเรื่องนี้มีคนตายฉันไม่ตายคนเดียว
ฉัน ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายหรอก
เฮ้ยไปด้วยมีทางลงไหม
เดี๋ยวทางลงนี่กุญแจกุญแจอยู่ไหนวะ
ไหนเจอแล้วเหรอ
ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ข้างบนฉันเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
อยู่ล็อกเกอร์
เอากุญแจเจอโอเคงั้นไปที่นั่นกลับไปที่เดิม
คือเป็นไงอะมันอยู่ข้างบนเนี่ยไป
ไป
ฉันได้เสียงมันอยู่ข้างบนอะเสียงยายกันเนี่ย โอเคอะเพื่อนเราไปทางไหนตอนเนี้ยเออทางไหนนะตะเกียกลับไปทางเดิมเหรอ
ไป ทางเดิมทางทางทางนี้ทางนี้
ทางเดิมเหรอทางไหนอะไหนนายพาไปไหน
นี่นี่นี่
ทางนี้เหรอใช่ทางนี้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ฉันจำได้ฉัน
อย่ามั่วนะอย่ามั่วนะ
ฉันฉันไม่ลืมหรอกแหมฉันดูหนังแบบทุกซีน
อ่าอ่าเลืออ่าเชื่อเชื่อเฮ้ยเฮ้ยมันดักทางรอเร็ว
ไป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 
อ้า
อ่า
เอ้ยจะตายโคตรแรงอ่ะเพื่อนจังหวะนี้มานี่มานี่มานี่รอ
แล้วเราจะลงโอเคโอเคพอพอมันขึ้นมาแล้วโดดลงไป
รอรอรอ ใช่รอมาขึ้นมา รอมาขึ้นมารอมาขึ้นมาแล้วโหลดโอเคไหม
โอเค
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรไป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  โหลแม่งเลย
ไม่รู้ไม่รู้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอเคมันหายไปแล้วโอเคฮะ
ไปเลยแล้ว
มันหายตัวได้ด้วยอ่ะหมอเนี่ย
อันนี้แล้วโอเคโอเคเอ๊ะเป็นผีไง
โอเค มันใช่ไงเป็นผีไง
โอเค
สวยโอเคข้างล่างเหมือนจะมีห้องใต้ดินไปต่อมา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 เฮ้ยขยับมีน้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเร็วๆฮึบ
เหมือนท่อระบายน้ำเลย
โอ้ยใช่เหมือนนั้นเราอยู่ท่อระบายน้ำอ่ะเหม็นมากเลยอ่ะอีเฮ้ย
นายมีนายมีไฟแม่งมืดมากเลย
ฉันได้เสียงแกนนี่มันกำลังเดินตามมาฉันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่อ่ะนายมืดเหรอเดินตามมาเดินตามมา
ฉันก็มันก็มืดมืดแหละ
ตาฉันสว่างอ่ะเพราะฉันฉันเหมือนตาแมวอ่ะฉันมองเห็นความมืดได้อยู่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังหลัง
เฮ้ยแกนนี่มาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป
โอ้ยมันเดินตามไปแล้วเพื่อนเดินตามไปแล้วออกไป
มันมันเดินมาน้ำไวจังอ่ะ
เอ้ยตอนนี้เราเดินอย่างช้าเลยอ่ะเออเร็วเฮีย
หาทางไปต่อหาทางไปต่อ
ทางซ้ายไปเร็วเร็วนายรีบมาไปไปหานายไปแล้ว
ได้ได้ได้เราไป
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเร็ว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 
เอาทางตันนี่
ตันตันตัน
เอ้ยฉันผลักมาผลักผลักอยู่
บูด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 เอ้ย
บูดบูด
เอ้ย
มันมันมันมีทางอื่นไหมอ่ะ
เอ้ย พักอยู่ ข้างหน้ามีไหมข้างหน้า
มีมันไม่มีประตูเลยอ่ะ
ทางไหนวะเนี่ยทางไหนเนี่ยเฮ้ยมันตามไปใหญ่เลยเจอเหรอ
ใช่ไหม เหมือนจะเจอแล้วนะ
โอเคแค่เอากลับไป
มานี่เรามานี่เรา
มันตามนายอยู่แล้วฉันจะ
เอ้ยอ๋อเจ็บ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 
ทางไหนทางอ๋อ
นายตรงนั้น
ทางนี้เหรอ
นายเห็นป่ะเดินนายเห็นป่ะตรงนั้นมันเหมือนแบบมันเป็นอะไรสักอย่างน่ะเหมือนมันตรงหน้า
อ๋อ มาแล้วแหวะอ๋อ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันคือทางลับเหรออุ้ยเฮ้ยแกนี่เหมือนมันยังมองไม่เห็นเรา มันมองไม่เห็นเรามองไม่เห็นเราสวยสวยสวยไปเร็วโอเคอุ้ยตัวนี้เนื้ออะไรเต็มไปหมดเลยอะแกฮะเนื้อแขวนน่ะดูดิเนื้อตั้งโชว์อะ
โอเคโอเคโอเค เราไป เออเออ
โคตรหล่อเลยว่ะที่เนี่ย
ตอนนี้เราเราต้องหาแล้ววะ
ไม่รู้แฮะเหมือนในหนังอันในหนังเขาตามหาอะไรในหนังอะ
อ๋อนี่เขาให้หารหัส
หารหัสมาเปิดเหรอใช่ว่าต้องอยู่ในสมุดสักที่นึงอุ้ยตรงนี้มีตัวอะไรโชว์อยู่ด้วยแกฮะเดี๋ยว
เออ นะ เออ
หารหัสเนี่ยตรงนี้มีหนังสือเต็มเลยเนี่ย
เออนายลองหาหนังสือดิผมจะหนังสือเยอะมากนะ
โอ้แต่ละเรื่องแต่ละเล่มอะนะฉันว่าต้องมีหนังสือที่เป็นมีชื่อแปลกๆแน่เลยว่ะฉันเดานะ
ใช่แต่ว่าตอนเนี้ย
เอ่ อ
ลองลองถ้าถ้าจำได้ว่าในหนังอ่ะมันจะเหมือนจะมีกำแพงไว้ซ่อนด้วยนะ
กำแพงลับเหรอลอง
เนี่ย
จับจับกำแพงดูไหมเฮ้ยสวย
นี่ไงมันมีที่ซ่อนด้วยเอาไว้ซ่อนปุ๊บหนึ่ง
อ๋อซ่อนเอาไว้แอบอะนะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ฉันจำได้ตรงนี้จุดหนึ่งนี่ไง
ฉันว่าฉันว่าที่ที่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าต้องมีแน่นอนอะฉันว่านะเออดูก่อนหาก่อนไม่มีนายพอมีไหม
ฉันก็ไม่มี
หาเจอไหม ไม่มีเลยว่ะตัวเลขอะหรือว่าตรงนี้วะเดี๋ยวนะฉันลองปีนขึ้นก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
หนึ่งไปหนึ่งนะหนังสือหนึ่งห้าสองเก้าแปด
โอเค
เร็ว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 แกนี่มาตามไปแล้วที่เสียง
แล้วประตู แล้วประตูอ่ะ
หนึ่งห้าสองเก้าแปดนี่ไง
เอ้า
ประตูล่องหนนี่ไงประตูมันนี่ไงมันเป็นประตูแบบกลไกเนี่ยสวย
โอ้
สวยงาม
โอเค
แล้วตรงนี้ไปไงเนี่ยแล้วเนี้ยในหนังมันเล่นยังไงอันเนี้ย
ในนี้เหรอในหนังมันต้องเป็นขวา
ก็เป็นบล็อกธรรมดานี่หว่าเนี่ย
นายลองนายลองโดดไปตรงนั้นไหม
ขวา
โอเคขวา
จะบอกแต่ว่าถ้าโดดผิดตายนะเนี่ย
มันก็เป็นบล็อกเหมือนกันปะวะ
ไหนๆลองลองลองดิซ้ายมือ
เอ้ยไม่เอาดิบ้านก็ตายเลยนะเว้ย
ลองดิเร็วๆ
อึ๊บอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยจริงด้วยจริงด้วย คือเร็วคือเร็วคือเร็วโอเคข้างหน้าเรามาขวาใช่ไหมต่อไปแสดงว่าถ้าโดดผิดนี่คือตายใช่ไหมครับต่อไปอะไรอ่ะขวาขวาแล้วไงต่อ
ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย
ต่อไปซ้ายใช่ไหม
ขวาขวา
ต่อไปซ้ายใช่ไหมเฮ้ยข้างหลังมันมาแล้วโอเคไปเร็วขวาขวาขวาแล้วก็อะไร
ฮะ ใช่นะ ไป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 โลด ขวาซ้ายขวา
ซ้ายเหรอ
ซ้าย
แล้วก็
แล้วก็ ซ้าย
ซ้ายแล้วก็ขวา
ขวาสี่รอบ
ขวาขวาขวาแล้วก็ซ้าย
ขวาซ้าย
เย้
เออ
ถูกต้องเฮ้ยแค่นี้อันนี้ของปลอมนะ
โอเค
นี่ไงมาเร็วเข้ามา
โอเคไป
สวยแล้วตรงนี้เล่นยังไงวะเนี่ยมาขึ้นไปยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ย
โอเคเออ
เฮ้ยฉันเจออะไรไม่รู้ในเนี้ย
เออเอออะไรอ่ะ
มันคือมีอะไรซ่อนอยู่ไม่รู้นะลองเล่นดิ
เออเออคือของนี่
มีบันไดกับเทียนเหรอ
เฮ้ยงั้นงั้นเดี๋ยวฉันเอาเทียนคนละห้ากับนายนะ
อ่าได้คนละห้าโอเคแล้วก็บันไดคนละครึ่งอ่ะ
อ่ะ อันนี้เอาอะไรอ่ะ
อ่าแล้วไงต่อเล่นไงเนี่ย
อ่ะฉันจำได้ว่าในหนังอ่ะมันต้องต่อต่อขึ้นไปเพื่อไปเปิดประตูนะแต่ว่ามันต้องมีทำอะไรสักอย่างนี่แหละฉันดูไม่จบว่ะ
อ่าฮะ เฮ้ยนี่ฉันมีหินเขียวๆตรงนี้ด้วยมีอะไรปะเนี่ยอันเนี้ย
เออฉันเอ้ยหรืออ๋อจำได้แล้วนี่เราต้องปัก
บักแล้วไงต่อ
ปักให้มันมันมีหลายจุดนะนายต้องช่วยฉันว่ะ
อ๋อสีเขียวเหรอเออมีที่อื่นไหม
ฉันฉันก็ดูไม่จบเหมือนกันโอเค
อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปด้วยอ่ะขึ้นไปด้วยอ่ะ
โอ๊ยต่อต่อต่อ
ไปดูนะข้างบนอ๋อจะเห็นข้างบนแล้วหนึ่งที่
ใครอะ ไปมันมามันมามันมา
เฮ้ยมาแล้วก็หนีดิรออะไรอ่ะ
เกิดแล้ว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 
เจอขึ้นไปโอเคปึ๊บ
ต่อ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 
โอเคเจอเทียนปักปักแล้ว
ปุ๊บปุ๊บปัก
ปักแล้วหนึ่งจุด
ปักไปกัน
เจอแล้วปักแล้วหนึ่งจุดตรงนี้ไฟด้วยเก็บมา
โอเค ตรงนี้อีกหนึ่งจุดไหนไหนอยู่ไหนอะ
ครบยัง อีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดตรงนี้ ปักแล้ว
ครบยังวะ
ไม่รู้อ่ะใช้เหลือสองเล่มในมือ
ในดาวทอชเมื่อกี้ปักดิ
ตรงไหนปักตรงไหน
ปักตรงนี้ใช่
เออนี่ไงเปิดแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้
เฮ้ย
นายฝันเหมือนฉันไหม
ฝันฉันฝันเหมือนนายฉันเจอนายในฝันด้วย
นี่นะ โอ้ยเช้าเลยนี่หว่าตกใจหมดเลยเฮ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนฝันหรือเปล่าวะเหมือนแต่เหมือนจริงมากเลยนะเว้ยเคีย
โอ้ เออมันแบบ
อ่า
ฉันนึกว่าฉันจะตายเฮ้ย
มีพัสดุมาส่งครับ
เอ้ยใครสั่งของออนไลน์นายหรือเปล่า
ใครอะ เออฉันเองแหละฉันสั่งอะไรไปว่าลืมแล้วเนี่ย
สั่งสั่งเหรออ่า
เออ
ไหนครับ
เฮ้ยหลังบ้าน
อ่าทางบ้านครับ
ไหนอะ
ทางนี้
ไหนอะเสียงใครวะ
บ้านนี่แซมมี่นี่นะหลังบ้าน
อ๋อทางนู้นเหรอ
อ่าพัสดุมาส่งครับ
ครับ
อ๋อครับอ๋อหน้าบ้านเราทางนี้ผมลืมไป
อ่านี่ครับไม้กระบองแกนนี่ของใครครับ
โอ้ย
แค่นายสั่งหรือเปล่า
ฉันสั่งมาเพราะฉันอินกับหนังอะแต่มันเหมือนสมจริงจังเลย
อ๋อเหรออ๋อของนายใช่ไหม
อ่าจ่ายเงินด้วยครับทั้งหมดห้าหมื่นบาทครับ
นะ โอ้ยโอ้ยแพงอะไรขนาดน่ะ
นายมีเงินไหมแก นายมีเงินไหม
นี่
ไม่มีนั้นเข้ามาเนี่ย
อะไรวะเขาชอบกูทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อฉันล็อกประตูแล้วเออ
อะไรวะ
อ่าไม่มีเหรอนั้นมานี่มาเซ็ตหยอกกันดีกว่าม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 า
แต่แต่แต่พี่ช่วยด้วยแต่พี่อ๋อ
นี่แหละนะผลของการไม่จ่ายเงินเฮ้ย
แต่พี่
ฉันไปก่อนละ
เฮียหยา
ไปแล้วเฮ้ยไปเดินเล่นสักแป๊บแล้วกันนะนักสักสองชั่วโมง